ในสถานการณ์วิกฤตโควิด สิบเก้า ทำให้หลายๆคนต้องตกงานขาดรายได้ นั่นจึงทำให้คนที่ตกงานส่วนใหญ่ผันตัวมาเป็นผู้ประกอบการ แต่ก็นั่นแหละค่ะ ธุรกิจของพวกเขาก็ไม่ประสบความสำเร็จตามที่หวัง เพราะการจะเป็นผู้ประกอบการที่ประสบความสำเร็จนั้น เขามีสิ่งหนึ่งที่ไม่เหมือนกับผู้ประกอบการคนอื่นๆ อยากรู้ไหมคะว่าสิ่งนั้นคืออะไร ติดตามดูคลิปวิดีโอนี้แค่ไม่ถึง สิบ นาที รับรองว่าคุณจะได้พบคำตอบนั้นแน่นอน ไปเริ่มกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันอาจารย์อัชราวรรณ ท้าวด่อนนะคะ จาก ศูนย์บริการวิชาการคณะบริหารธุรกิจ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสาน นครราชสีมานะคะ ในวันนี้นะคะเราจะมาพูดคุยกันในหัวข้อเคล็ดไม่ลับสำหรับการเป็นผู้ประกอบการนะคะ จากที่ทราบกันดีนะคะ ในช่วงนี้พวกเรากำลังเผชิญกับสถานการณ์โควิดนะคะ ซึ่งสถานการณ์นี้มันทำให้พวกเราหลายคนนะคะ มีรายได้ลดลงนะคะ โดยเฉพาะภาคอุตสาหกรรม เพราะฉะนั้นนะคะ ปัญหานี้จะแก้ยังไงนะคะ มันก็มีทางเลือกอยู่หลายทางนะคะ ทางหนึ่งก็คือการผันตัวเองจากการเป็นพนักงานนะคะ ไปเป็นผู้ประกอบการนะคะ โอเคนะคะ ที่เรามาดูกันนะคะว่าถ้าเกิดเราต้องการจะเป็นผู้ประกอบการแล้วนะคะ เราควรจะมีความพร้อมอะไรบ้างนะคะ ความพร้อมข้อแรกเลยนะคะ ซึ่งสำคัญมากก็คือความพร้อมแห่งการเป็นผู้ประกอบการ ความพร้อมตรงนี้หมายถึงอะไรนะคะ ก็คือความพร้อมสู้มุ่งมั่นนะคะ แล้วก็เจอปัญหาอะไรก็ต้องสามารถที่จะฟันฝ่าไปให้ได้นะคะ ซึ่งที่ดิฉันบอกว่าเป็นความพร้อมที่สำคัญที่สุดนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดความพร้อมตรงนี้เราไม่มีนะคะ ความพร้อมที่เหลือมันก็จะไม่เกิดขึ้นนั่นเองนะคะ ต่อมานะคะ ความพร้อมที่สองนะคะ ก็คือความพร้อมต่อการแก้ปัญหาจัดการนะคะ เมื่อเราเป็นผู้ประกอบการแล้วนะคะ มันจะมีการแก้ปัญหาที่แตกต่างไปไม่เหมือนกับตอนที่เราเป็นพนักงานนะคะ ตอนเป็นพนักงานนะคะ หัวหน้าจะช่วยเรา แต่เมื่อเราเป็นผู้ประกอบการนะคะ ปัญหาทุกอย่างเมื่อมันเข้ามาในกิจการของเรา เราต้องแก้ได้ด้วยตัวของเราเองนะคะ ต่อมาความพร้อมข้อที่สามนะคะ ก็คือความพร้อมในเรื่องของการสื่อสารนะคะ การสื่อสารเป็นสิ่งสำคัญ โดยเฉพาะการสื่อสารกับลูกค้านะคะ สินค้าของเราเนี่ยมีคุณภาพแค่ไหน ถ้าเราสื่อสารให้ลูกค้าทราบไม่ได้ว่าสินค้าของเราดี เขาก็จะไม่ซื้อสินค้าของเราค่ะนะคะ ต่อมานะคะ ความพร้อมข้อที่สี่ แล้วก็ความพร้อมข้อที่ห้านะคะ ขอพูดรวมกัน ซึ่งความพร้อมข้อที่สี่หมายถึงความพร้อมต่อการเปลี่ยนแปลงต่างๆนะคะ ส่วนความพร้อมข้อที่ห้าก็คือความพร้อมในการพัฒนาต่อยอดนะคะ ทำธุรกิจนะคะ เราต้องติดตามความเคลื่อนไหวนะคะ สิ่งรอบตัวเรานะคะ แล้วเราก็ต้องนำสิ่งนั้นนะคะมองหาโอกาสจากสิ่งนั้นไปพัฒนาต่อยอดนั่นเองนะคะอันนี้คือความพร้อมข้อที่สี่แล้วก็ความพร้อมข้อที่ห้านะคะทีนี้นะคะเมื่อเรามีความพร้อมห้าข้อนี้แล้วนะคะ ก็มาถึงไอเดียในการสร้างธุรกิจบางคนคิดไม่ออกนะคะว่าเอ๊ะเราจะสร้างธุรกิจแบบไหนขายอะไรดีนะคะมันก็มีหนทางแล้วก็วิธีการนะคะเพื่อช่วยเราเนี่ยในการสร้างธุรกิจหนทางแรกเลยนะคะลองสังเกตตัวเองดูนะคะเราชอบทำอะไรบางครั้งเราสามารถใช้ความชอบของเรานี่แหละไปต่อยอดทำธุรกิจได้อย่างเช่นเราชอบทำขนมนะคะก็เปิดร้านเบเกอรี่อย่างนี้เป็นต้นนะคะต่อมานะคะอันนี้เป็นอย่างแรกนะคะแนวทางแรกต่อมาแนวทางที่สองนะคะลองดูกระแสค่ะหรือว่าเทรนด์นะคะอะไรที่คนนิยมอะไรที่คนให้ความสนใจนะคะมันจะขายได้เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เอาไปสร้างเป็นธุรกิจได้นั่นเองนะคะต่อมาข้อที่สามนะคะแฟรนไชส์นะคะซื้อธุรกิจแฟรนไชส์อันนี้ง่ายสุดนะคะง่ายสุดเลยเร็วรวดเร็วด้วยเพราะว่ามันจะมีระบบทุกอย่างให้เราพร้อมแล้วแต่สิ่งที่คุณต้องคำนึงถึงก็คือแฟรนไชส์นั้นนะคะสินค้ามีคุณภาพหรือไม่เพราะถ้าเกิดซื้อมาสินค้าไม่มีคุณภาพเราก็ขายไม่ได้อีกอย่างหนึ่งนะคะเราต้องมีทุนนะคะในการซื้อแฟรนไชส์นั้นด้วยนะคะอันนี้เป็นแนวทางสามแนวทางนะคะก็คือหนึ่งเลยนะคะดูจากความชอบของเรา สองนะคะดูกระแสหรือว่าเทรนด์นะคะสามแฟรนไชส์นะคะเลือกที่เราชอบและน่าจะขายได้มาสักหนึ่งอย่างเราก็ซื้อแล้วก็ทำธุรกิจได้เลยอันนี้คือไอเดียในการสร้างธุรกิจนะคะต่อมานะคะเมื่อเราสามารถตกลงและว่าเราจะสร้างธุรกิจอะไรต่อมานะคะอย่าลืมจดทะเบียนให้ถูกต้องนะคะทำอะไรก็แล้วแต่เราต้องทำให้ถูกต้องตามกฎหมายนะคะซึ่งในการจดทะเบียนจัดตั้งธุรกิจนะคะสามารถจดได้ที่กรมพัฒนาธุรกิจการค้านะคะซึ่งมีอยู่ทุกจังหวัดเลยนะคะโอเคต่อไปนะคะมาถึงในส่วนของเคล็ดไม่ลับแล้วนะคะในการทำธุรกิจนะส่วนใหญ่นะคะเราจะเริ่มจาก Input ก่อนก็คือไปสรรหาสิ่งที่กิจการต้องมีแล้วนำมาผ่าน process ก็คือผลิตกระบวนการต่างๆที่เกิดขึ้นในกิจการเพื่อให้ได้ output ส่วนใหญ่จะเป็นกำไรที่เราต้องการนะคะแต่ในความเป็นจริงแล้วการเริ่มจาก input ก่อนนะคะมันเหมือนกับเป็นแนวทางที่ไม่ชัดเจนนะคะจริงๆแล้วควรจะเริ่มจาก output ก่อนนะคะนั่นคือการกำหนดกำไรที่เราต้องการนะคะเราอยากได้เท่าไหร่นะคะในช่วงแรกเราอาจจะกำหนดเป็นต่อวันนะคะต่อสัปดาห์ ต่อเดือนนะคะทีนี้กำไรที่เราได้กำหนดเอาไว้เนี่ยมันจะเป็นสิ่งที่บอกเราค่ะว่าแล้ว process ในกิจการของเราต้องมีอะไรบ้างนะคะกำไรหรือว่า output จะกำหนดสิ่งที่ต้องทำก็คือ process นะคะหลังจากนั้นตัว process มันจะไปบอกเราค่ะว่า input ที่เราจำเป็นต้องมีนะคะต้องมีอะไรบ้างนะคะซึ่งมันจำเป็นต้องนำมาใช้ในการ ทำกิจกรรมนั่นเองนะคะ อันนี้เป็นเคล็ดไม่ลับนะคะ อย่างที่ได้แจ้งไปนะคะ กิจการส่วนใหญ่นะคะ จะเริ่มจาก Input ก่อน เราค่อยมา Process แล้วค่อยมา Output นะคะ แต่ว่ามันจะไร้ทิศทาง ถ้าเกิดเราเริ่มต้นด้วยการ เริ่มเริ่มจากการหา Input ก่อนนะคะ เพราะฉะนั้น เคล็ดไม่ลับคือให้เริ่มจากตั้ง Output ก่อนนะคะ Output จะกำหนด Process แล้วก็มากำหนด Input อีกทีหนึ่งนะคะ เท่านี้เราก็จะมีทิศทางในการในการทำงานที่ชัดขึ้นนะคะ เคล็ดไม่ลับอีกข้อหนึ่งนะคะ ที่อยากจะฝากเอาไว้ในการทำธุรกิจนะคะ เราควรจะมีเงินลงทุนอย่างน้อยนะคะ เงินลงทุนเนี่ยก็คือเป็นไปตามงบประมาณที่เราได้ไปสรรหาทรัพยากรมา แต่เงินอีกส่วนหนึ่งที่สำคัญก็คือเงินสำรองจ่ายนะคะ ไม่ว่าคุณจะวางแผนธุรกิจดีขนาดไหนนะคะ มันมีโอกาสผิดพลาดได้เสมอ มันมีโอกาสที่เราจะมองข้ามบางจุด แล้วมันสร้างปัญหาในการทำกิจการเสมอ เพราะฉะนั้นเราควรมีเงินสำรองไว้นะคะ ใช้จ่ายในยามฉุกเฉินนั่นเอง คำถามที่ตามมาก็คือควรสำรองไว้เท่าไหร่นะคะ ควรสำรองเงินไว้อย่างน้อยนะคะ สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จากเงินลงทุนนะคะ เวลาที่คุณเจอกับปัญหาที่คุณคาดไม่ถึงนะคะ คุณก็จะมีเงินส่วนนี้ไปใช้ในการแก้ปัญหานะคะ โอเคค่ะ สำหรับในวันนี้นะคะ เคล็ดไม่ลับในวันนี้ก็จะมีอยู่เท่านี้นะคะ สุดท้ายนี้นะคะ ขอให้ผู้ประกอบการทุกคนนะคะ มีประสบความสำเร็จนะคะ แล้วก็ผ่านวิกฤตสถานการณ์โควิดไปให้ได้นะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ ขอบคุณค่ะ
ทุกคนสามารถเป็นผู้ประกอบการได้ แต่ไม่ใช่ทุกคนจะสามารถเป็นผู้ประกอบการที่ดี หรือประสบความสำเร็จได้ ดังนั้นการจะเป็นผู้ประกอบการที่ดีจำเป็นต้องมีสิ่งเหล่านี้เป็นองค์ประกอบ ลองเช็คตัวเองดูนะคะว่าคุณมีสิ่งเหล่านี้อยู่ในตัวหรือเปล่า แต่ถ้ายังไม่มีก็ไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่ามันสามารถที่จะฝึกกันได้ค่ะ ถ้าไม่อยากพลาดวิดีโอเนื้อหาดีๆแบบนี้สามารถติดตามได้ที่ศูนย์บริการวิชาการด้านบริหารธุรกิจ ไว้เจอกันในคลิปวิดีโอถัดไป สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย